สวัสดีค่ะ ทำเงินได้เลยนะคะบน LINE นะ ใช้งานครั้งแรกนะคะ ให้มาดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี เอส เองนะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ใช้งานครั้งแรกนะคะ บางคนสงสัย โอ้โห ใช้งาน LINEOA ครั้งแรกเนี่ย ทำเงินได้เลยเหรอคะอ่ะอยากรู้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ พี เอส ได้เลยนะคะ ไม่ได้เจอกัน สักพักเลยมันไม่ได้มาไลฟ์นะคะ ก็อันนี้กำลังอยู่บนเพจนะคะ ที่ชื่อว่า Online Shortcut นะคะกับ พี เอส เองนะคะ แบบนั้นเนาะ โอ้โห Say hello ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ที่ที่ออฟฟิศต้องบอกว่าเป็นออฟฟิศนะคะ ถ้าใครเคยมาเรียนรอบสดกับ พี เอส ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่คือห้องเรียนของเรานี่นะคะ มีมุม มีมุม มีมุมนะคะ ของทุกอย่างที่ พี เอส สะสม ของนะคะ ของเขาเรียกว่าของที่ระลึกแม้มีทุกสิ่งอย่างนะคะ อยากเห็นตั้งแต่รุ่น original นะคะ ตั้งแต่หน้ากากชุดแรกพร้อมลายเซ็นก็มีนะคะ ที่นี่จะเป็นแบบที่สะสมนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาที่นี่ก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ ต้องบอกแบบนั้น <laughs> นะคะอ่ะมาแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะสำหรับใครมาดูคลิปนี้บอกเลยว่า พี เอส จะมาคายความลับให้กับทุกคนดีไหมดีนะคะ ถ้าใครบอกว่าดีพิมพ์ดีด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคไหมโอเค นะคะเราก็จะเป็นสไตล์การไลฟ์ที่อยากให้ทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมด้วยกัน ถ้าใครมาดูแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะนะคะทุกคนเราก็จะได้แบบว่าเฮ้ยทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วยนะคะ แบบนั้นเนาะก็เอาว่าสั้นๆกระชับแล้วกันวันนี้มาไม่นานนะคะ ก็ใครมาเจอ พี เอส ก็ขอให้วันนี้เป็นคนวันนี้เป็นวันที่โชคดีของทุกคน <laughs> นะคะแบบนั้นเนาะเออหัวเราะทิปก็มาเมื่อกี้เพิ่ง coaching กับนักเรียนไปนะคะ กับนักเรียน mentor ของเรานะคะแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ได้เจอทุกคนนานเกินไปแล้วนะคะ ก็มาไลฟ์ให้ฟังมาเล่าให้ฟังละกันเนาะต้องบอกว่าการใช้งาน LINEOA บางคนอาจจะแบบเฮ้ยเข้ามาแล้วโหลดมาแล้ว พี เอส ไปเรียนมาแล้วด้วยนั่นนู่นนี่เฮ้ยแล้วมันจะทำเงินได้ไงบ้างบางคนก็แบบซื้อ Premium ไอ ดี เนาะมีนักเรียนหลายๆคนนะคะ เข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยซื้อ Premium ไอ ดี แล้วนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไงต่อมันจะต้องทำยังไงได้บ้างนะคะ การทำตลาดบน LINE นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่บอกว่าคุณทำตลาดแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งพี่เอจะย้ำกับนักเรียนเสมอเลยนะหนึ่งด้วยความที่ LINE เนี่ยนะคะ เขาเนี่ย เอ่อทุกคนเนี่ยใช้งานเป็นเออเอจะบอกเลยว่าทุกธุรกิจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มด้วยแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ห้ามลืมการใช้งาน LINEOA นะคะ เพราะว่า LINEOA เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ ควรจะเอาไว้เพื่อเก็บลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มหรือเริ่มมาหนึ่งปีสองปีสามปีแล้วยังไม่เคยใช้งาน LINE นะ อยากให้ทุกคนนะคะใช้งาน LINE นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันโตง่ายแล้วก็ลดต้นทุนการโฆษณาได้อย่างมากๆเลยนะคะ พี เอส ไม่แน่ใจว่ายังอยู่กันใน เฟซของ พี เอส หรือเปล่า เฟซ S นะคะ เดี๋ยวขอเช็คขอเช็คนิดนึงนะคะเพราะเอิญมีการเปลี่ยนข้อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนเปลี่ยน password ไปใหม่นะคะ ก็เลยอาจจะยัง access ไม่ได้ แค่ได้ยินเสียง พี เอส ชัดไหมถ้าใครชัดก็พิมพ์ทักทายเข้ามานะคะ ยามเที่ยงแบบนี้เนาะก็มาไลฟ์เล่าให้ฟังว่าการใช้งาน LINEOA บางคนคิดว่าแพลตฟอร์มนี้โอ้โหมันยุ่งยากนั่นนู่นนี่นะต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้ถ้าใครจับหลักได้นะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตได้ แล้วก็สามารถขยายฐานลูกค้าหรือว่าสร้างขุมทรัพย์ ทุกคนจะรู้ดีว่า LINE นี่คือที่เก็บขุมทรัพย์มากๆเลยนะคะ ในการที่เราจะ contact ติดต่อกับลูกค้าเก่าๆของเราเนาะอะ ถ้าใครมีนะคะเล่มหนึ่งนะของ พี เอส นะที่เคยเขียนไว้แล้วก็เอาเทคนิคดีๆนะคะ มาแชร์ไว้ในเล่มเยอะมาก พี เอส ทำสรุปนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังสำหรับใครใช้งาน LINEOA ครั้งแรกนะคะต้องบอกว่าจากเล่มนี้เนี่ย พี เอส เล่านะคะประสบการณ์ทั้งหมดในการที่จะทำ LINEOA ให้เป็นธุรกิจได้แล้วก็สร้างรายได้หนึ่งแรกเลยนะคะ คุณต้องรู้จักการตั้งค่า greeting message เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ย greeting message นะคือด่านแรกเลยนะที่ลูกค้าจะเห็นนะคะจะจดศัพท์ไว้ได้เลยนะ พิมพ์มาข้างล่างก็ได้นะคะว่า greeting message นะคะ อยากให้ทุกคนพิมพ์คำว่า greeting message นะ ถ้าใครเคยใช้งาน LINEOA อยู่แล้วเนาะ ให้พิมพ์คำว่า greeting message หรือว่าภาษาไทยจะเรียกว่าการเพิ่มการทักทายเพื่อนใหม่นะคะ อันนี้เป็นอันแรกที่ พี เอส อยากให้ทำแล้วคุณจะสามารถทำเงินได้เลย ถ้าวันนี้คุณมีสินค้าหรือบริการนะคะเดี๋ยวเบสจะให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะว่า เฮ้ย เราจะต้องตั้งค่าอย่างไรเข้าไปตรงไหนนะคะ ในการที่จะตั้งค่า greeting message อ่ะ พี เอส มาในส่วนของ พี เอส นะอ่ะถ้าใครโหลดแอปมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะ greeting message จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เรากดคำว่าทักทายเพื่อนใหม่นะคะ พอเราทักทายเพื่อนใหม่เนี่ยเอสบอกเลยว่า ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมด ห้า บอลลูนนะคะ ไม่ว่าคุณจะแนะนำสินค้าธุรกิจหรือวันนี้คุณกำลังมีโปรโมชั่นอะไรอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถนะคะเพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวพีเอสจะให้ดูของ พี เอส นะอ่ะดูตัวอย่างนี่นะคะ ก็จะบอกว่าของ พี เอส เนี่ยตอนนี้ก็จะมีโปรโมทนะ ถ้าใครเพิ่มเพื่อนมาที่ LINE at online shortcut นะคะ ก็จะเจอสิ่งนี้ นั่นคือทุกคนจะได้เข้าไปในคลาสที่ชื่อว่ามือใหม่ Turn Pro นะคะ หัดใช้ LINEOA นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห พี เอส ก็จะแอบมีโปรโมชั่นเห็นไหมทำเงินได้ตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่มเพื่อนได้เลยแม้ใช้งานครั้งแรกนะคะ ตั้งค่าให้ถูกจุดนะคะ เราก็สามารถทำงานแล้วก็ทำเงินได้นะคะ แบบนี้นะทุกคนเมื่อเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะเห็นสินค้าแล้วก็โปรโมชั่น ซึ่งสามารถถ้าเพื่อนๆมีแบบ อย่างเช่นเรามีคูปอง เรามีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ที่แบบเอ้ยเราอยากให้ลูกค้าของเรานะคะได้ได้ได้ส่วนลด ห <laughs> รืออยากจะแจกคูปองเนี่ยเราสามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะ add เข้าไปตรงนี้ได้ถึงทั้งหมด ห้า บอลลูนในนั้น อาจจะแบบแนะนำให้รู้จักร้านเราก่อนว่าร้านเรามีสินค้าหรือมีบริการอะไรนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะ ทักทายเพิ่มเพื่อนมาเป็นสติกเกอร์ให้เราเพราะว่าเขาจะได้รู้จักเราเนาะเราก็รู้จักเขาด้วยเพราะเวลาที่เพิ่มเพื่อนแล้วเนี่ย เราจะยังไม่เห็นนะว่าใครเป็นคนที่เพิ่มเพื่อนดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เพิ่มการทักทายกันนะคะ อาจจะส่งสติกเกอร์นะมาทำความรู้จักกันพาร์ทประมาณนี้นะ ต่อมาแล้วก็เราอาจจะใส่สินค้าหรือโปรโมชั่นที่เราต้องการโปรโมทในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าไอ้ตรง greeting เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด ดังนั้น พี เอส อะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใส่โปรโมชั่นเล็กๆไปตรงนี้นะคะ หรือว่าแจกคูปองแจกส่วนลดในการเพิ่มเพื่อน อันนี้เทคนิคแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณรู้เนี่ยนะคะธุรกิจคุณก็เติบโตแน่นอน ต้องบอกว่ามันเป็น key สำคัญมากๆเลยนะทุกคนที่แบบเอสอยากจะแบบบอกทุกคนมากๆว่าขนาดแค่เราใช้งานครั้งแรกเราก็เพิ่มยอดขายได้แล้วนะ แล้วก็ทำเงินได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตรง greeting message อันดับแรกเลยนะ ต่อมาอีกเทคนิคใครอยากได้นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ ถ้าไม่แชร์แชร์ไม่ถึง ยี่สิบ นี่ เอสจะลบดีไหมเออ เดี๋ยวจะลบแล้วนะ ลบบ้างนะคะ ต้องลบบ้างแล้วให้ไว้เยอะๆเนี่ย หลายคนไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นว่าโอ้โหพี่เอสให้ของแพงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องมีลบกันบ้างนะคะ ดีไหมเออ ถ้าใครไม่อยากให้ลบนะคะ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แบบนั้นเนาะ บางคนกำลังจะแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะใช้งานไลน์ดีไหมต้องบอกว่า บางคนคิดว่ายาก บางคนคิดว่าแบบเฮ้ยมันเยอะอะ ฉันจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ตรงแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าเรารู้ keyword เดี๋ยวพีเอสบอกนะ เนี่ยเล่มนี้เนี่ยมีสรุปไว้ให้นะคะ ต้องบอกว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเติบโตได้เร็วมากๆ เราก็อยากให้มีจริงๆนะคะ ต่อมาอันที่สอง rich menu เออ อันนี้ต้องบอกว่าแพงมากนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ โอ้โห ใครดีใครได้นะ ต้องบอกว่าส่วนนี้เนี่ยแค่คุณเริ่มต้นใช้งานครั้งแรก คุณรู้จักตั้งแต่การตั้งค่าเพิ่มเพื่อนใหม่ที่พีเอสบอกเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย แล้วอันที่สองนะ รู้จักการตั้งค่า rich menu ให้ตอบโจทย์ลูกค้านะ ดูยังไงว่า rich menu เราตั้งแล้วหรือยังนะคะ ให้พิมพ์ไปที่ LINE แอดของตัวเอง บางคนแบบ เฮ้ย หนูมี rich menu หรือยัง แล้วมันอยู่ตรงไหน <laughs> นะคะ บางคนอาจจะเป็นมือใหม่จริงๆ พี เอส เข้าใจเนาะ เพราะวันแรก พี เอส ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรคือ rich menu ศัพท์มันจะเยอะมากทุกคน ศัพท์มันจะเยอะมาก เดี๋ยว พี เอส จะพาไปดู อืม เดี๋ยวดูของ พี เอส ก็ได้ นะคะ จะเพิ่ม อ่า อย่างนี้นะคะ อุ้ย ตรงนี้มันไม่ติด มันจะอยู่ในมือถือทุกคน ในคอมพิวเตอร์มันจะไม่ เอ้ย ใน iPad มันจะไม่ขึ้นนะ rich menu ก็คือในส่วนที่มันเป็น pop up นะคะ เดี๋ยวเบสเปิดหนังสือให้ดู เป็น pop up นะ มันจะเป็น pop up ที่มันขึ้นด้านล่างที่เวลาเรา add friend เข้าไป ถ้าวันนี้ใครอยากเห็นว่า rich menu เป็นยังไง ไป add friend กับ พี เอส ได้นะคะ add online shortcut พี เอส มีเทคนิคในการ broadcast ต่างๆ นะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ แบบนั้นเนาะในการที่จะทำการตลาดบน LINE นะคะ เดี๋ยวเบสจะพาไปดู เดี๋ยวเบสเปิดคอนไอเปิดไอตัวสารบัญให้นะคะ ตัว rich menu นะคะ rich message rich message ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสำคัญมากๆ อ่ะหน้า สี่สิบสอง นะคะ อ่าหน้า สี่สิบสอง แอบก็คือ pop up ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย pop up ตรงนี้เนี่ยเนี่ย pop up ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า rich menu นะคะ ซึ่งบางคนทักมาถาม พี เอส ว่า เอ้ย ถ้าหนูแบบว่าต้องการจะเปิดร้าน แล้วก็ต้องการให้ลูกค้าจองคิวเข้ามาเนี่ยตั้งได้ไหม ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ อาจจะตั้งค่าแล้วก็ฝังเป็นข้อความนะ ถ้าใครแบบกำลังจะเริ่มทำเนี่ย ก็หาในส่วนของ เอ่อ ไปดูเนาะ บาง พี เอส มีทำไว้ใน YouTube Channel ด้วยนะ ไปดูนะคะว่าตัว rich menu อะออกแบบและตั้งค่ายังไงนะคะ ในนั้น แล้วก็ ให้ใช้วิธีนี้ถ้าในการที่เราอ่ะจะต้องให้ลูกค้านะคะ จองคิว เราอาจจะตั้ง ตั้งแล้วก็สร้างภาพไว้นะคะว่าเป็นคอนเทนต์ที่เขียนว่าจองคิวหรือว่านัดหมายนะคะแล้วพิมพ์เข้าไปสร้างเป็นอย่างเงี้ยอ่ะของที่ร้าน พี เอส ก็จะมีแบบติดต่อช่องทางอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นไอคอนบอกว่าจองคิวนะคะ แบบนั้นหรือว่านัดหมายคิวอะไรเงี้ยพอให้ลูกค้ากดอะค่ะเราก็บอกไปเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเราว่างวันนี้ช่วงเวลานี้นะคะ เราสามารถตั้งค่าเป็น auto reply ได้นะคะ แบบนั้นก็จะทำให้ย่นนะคะ การตอบคำถามแล้วก็ช่วยให้ลูกค้านะคะ สามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็แอบประทับใจโอ้โหร้านนี้แบบแหมทันสมัยจังนะคะ มีบริการแบบจองคิวนัดหมายล่วงหน้านะคะ แบบนั้นก็ต้องบอกเป็นเทคนิคนะสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าใครที่เคยใช้มาแล้วแล้วแบบเฮ้ย rich menu ทำอะไรได้บ้างบอกเลยว่าทำได้เยอะมากเมื่อกี้บอกแล้วว่าหนึ่งนะคะ ในส่วนที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้เลยนั่นคือการจองคิวถูกปะสองถ้าใครมีคอร์สออนไลน์ฝังลิงก์นะคะไปที่ My Shop ได้ My Shop คืออะไร คือร้านค้าบนออนไลน์นะคะ ที่คุณสามารถให้ลูกค้าเนี่ยช็อปได้เลยนะว่ามีสินค้าอะไรของเราบ้างนะคะ แบบนั้นเนี่ยคือเป็นอีกสองอัน เอาว่าให้ไปสองอันก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังอีกอันดับแรกนะ อยากให้ทุกคนทำตั้งค่านะคะทำเงินได้เลยได้เลยนะทุกคนได้เลยแบบคีย์แพงมากๆทุกคนเออพี่เอจะไม่เห็นคอมเมนต์ของทุกคนนะ ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะแบบนั้นเอออันดับแรกตั้งค่า greeting message ที่ support ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนลดหรือว่าในส่วนที่จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นระหว่างเดือนนะคะ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดลูก S ก็จะตั้งให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาในส่วนของ rich menu นะคะ ถ้าใครมีแบบพวก Shopee Lazada Line หรือว่าต้องการให้นัดหมายกับลูกค้าฝังลิงก์นะคะ ฝังลิงก์หรือพาไปเว็บไซต์ของเราก็ได้ ฝังลิงก์ตรง rich menu จด keyword ไว้นะคะ rich menu เวลาที่เราจะไป search หรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าไป search ที่เพจของ พี เอส ก็ได้ไอที่ YouTube Channel พี เอส ก็ได้นะคะ หรือจะมา add ไลน์ที่ Online Shortcut ก็จะมีนะคะ เป็นคอร์สฟรีมือใหม่ turn pro ให้ทุกคนได้ไปเรียนรู้กันก่อนนะคะ ในการที่จะใช้งาน และถ้ามีคำถามพิมพ์ในนั้นได้เลย เดี๋ยวพี่จะไปตอบให้นะคะ ว่าจะเป็นกลุ่มปิดที่ลงไว้แบบสิบคลิปอะเกี่ยวกับการใช้งาน LINEOA ทั้งหมดนะคะ แบบนั้น หรือถ้าใครซื้อหนังสือไปแล้วนะคะ เปิดแล้วก็ทำตาม มีคำถามก็ทักมาถามได้นะ เทคนิคดีๆ อะไรที่ที่อยากจะถามเพิ่มเติม เออไปเจออันนี้มาแล้วก็แบบ พี เอส อันนี้มันคืออะไร แล้วมันทำยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แบบนั้นหรือพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวถ้ามีคำถามไงเดี๋ยว พี เอส จะมาไลฟ์ตอบให้กับทุกคนนะคะ แบบนั้นแล้วก็ พี เอส ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ให้ พี เอส แบบตั้งค่าให้เลยก็มีบริการนะคะสำหรับแบบมือใหม่เราต้องการที่จะใช้งาน เพราะว่าเอ่อ พี เอส จะมีบริการในส่วนของการซื้อ Premium ไอ ดี ให้ด้วย แล้วก็ตั้งค่า greeting message ที่พร้อมให้คุณทำเงินได้เลยนะคะอ้ายคุณมินนี่ สวัสดีค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันที่สามก็คือออกแบบ rich menu ออกแบบวิเคราะห์ให้คุณนะคะ ให้มัน match กับธุรกิจของคุณนะคะ แพ็กเกจตรงนี้บอกเลยว่าโหเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าเราได้คุยกันด้วยต้องบอกว่าได้คุยกับพี่เอสด้วยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยบอกเลยว่าเป็น starter ที่อยากจะมอบให้กับทุกคน แล้วก็ทุกธุรกิจจริงๆนะคะสำหรับการตั้งค่า ที่บอก หนึ่ง ทำเงินได้เลยตั้งแต่ซื้อ Premium ไอ ดี ให้จนกว่าคุณจะได้ชื่อนะคะ สอง ตั้งค่า greeting message ที่ตอบโจทย์ธุรกิจของคุณนะคะ สาม ออกแบบ rich menu ให้มันตอบโจทย์กับธุรกิจของคุณเฉพาะ แล้วก็สร้างรายได้ได้เลยบอกว่าอันเนี้ยราคาพิเศษมากนะคะ บอกเลยว่าจากราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท no นะคะ อ่า พี เอส อยาก อยากจะดีไซน์แล้วดูแลทุกคนด้วยตัว พี เอส เองด้วยนะคะ บอกเลยว่าแพ็กเกจเนี้ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ และถ้าใครบอกว่า เฮ้ย พี เอส พอหนูตั้งค่าได้แล้วเนี่ย หนูอยากจะมี My Shop ก็จะเป็นอีก step หนึ่งเนาะ อันนั้นก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ A แล้วก็แพ็กเกจ B นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่ตั้งค่า My Shop ลงสินค้าให้ด้วย อันนี้ก็ว้าวเช่นเดียวกันนะ ต้องบอกว่าแพ็กเกจ B ขยายรายได้ด้วย LINE นะคะ สวัสดีน้องกวาง วันนี้มาแบบสดใสนะ ได้แสงแดดนะ ได้แสงแดดตอนกลางวัน <laughs> นะคะ ก็จะเห็นริ้ว เออ จะเห็นแบบ เออ ความสดใสของเอสนะคะ <laughs> คุ้ม ใช่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมาก พี่เอสอยากให้ทุกคน คือแพ็กเกจเนี้ยด้วยความแบบตั้งใจจริงๆ ตั้งใจอยากจะทำให้กับทุกคนมากๆนะคะ เพราะว่าภาพที่ rich menu เนี่ย เอสก็ออกแบบให้ แล้วก็ทำภาพให้ด้วยนะ เออ แล้วก็แบบตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัว greeting เนี่ย เราก็จะมีภาพขนาดใหญ่นะ เป็น rich message ให้ แล้วแบบ ถ้าไหนแบบไม่ถูกใจพี่เอสนะ แบบมันทำได้อีก ว้าว อีกนี่ ทำเป็นการ์ด message ให้เลยนะคะ ต้องบอกว่าออกแบบและดูแลด้วยพี่เอสเอง เป็นความแบบว่าสนุกของพี่ <laughs> นะคะ แบบนั้น แล้วก็อยากดูแลทุกคนจริง ตัวแพ็กเกจนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งแบบว่าเฮ้ยราคาสูงมาก เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ใช้งานได้เริ่มต้นแล้วเอาไปใช้งานแบบพร้อมใช้แบบทันทีนะคะ สำหรับตัวแพ็กเกจตัวนี้ โอ้ใช่ตั้งใจ <laughs> แบบเป็นความแบบว่าอยากทำจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าแบบโอ้ย enjoy มากเวลาได้คุยได้แนะแนะทุกคนในการที่จะสร้างตัว rich menu นะคะ ตัวแพ็กเกจ A แล้วถ้าแพ็กเกจ B เนี่ย เดี๋ยว พี เอส ส่งเอ่อเป็นลิงก์ให้เนาะว่าตัวรายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจคืออะไร แพ็กเกจ B เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจที่ พี เอส จะไปสร้าง My Shop ให้ด้วยนะคะ เชื่อม My Shop ให้คุณสามารถขายสินค้าได้เลย ถ้าใครแบบมีสินค้าอยู่แล้วอาจจะอยากปรับ LINEOA แล้วก็ให้ support My Shop ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ B อันนั้นก็จะเป็นจาก แปดพันเก้าสิบเก้า มันก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แพ็กเกจสุดท้าย อันนี้ก็จะแบบคุ้มค่าสุดๆ คือสำหรับคนที่มีแบบสินค้าเยอะมากอะไรเงี้ย สามสิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็เบียก็จะดูแล follow up ตอบหลังบ้านให้จนกว่าทุกอย่างจะ settle นะคะ ก็เกือบ สามสิบ วันนะคะ ตัวแพ็กเกจนั้นก็ แปดเก้าเก้าศูนย์ นะคะ คุ้มเวอร์นะคะ อ่ะ ไปดูแพ็กเกจเดี๋ยวเบสส่งลิงก์ให้นะคะ ถ้าใครฟังพีเอสเสร็จแล้ว สอง อันนั้นพีเอสให้ทำ ทำเป็นการบ้านก่อนนะคะ แล้วมีคำถามติดตรงไหนนะคะ ไป add ไลน์กัน แล้วก็ที่ ไลน์ แอด Online Shortcut พูดคุยทักทายกันก่อนได้นะคะ แล้วก็มีทั้ง YouTube Channel ใครชอบแบบ YouTube ก็ไป ดูของ พี เอส ได้เลย แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากเรียนเป็นแบบกลุ่มปิดนะคะ ก็มีแบบเป็นคอร์สฟรีของ พี เอส ที่เป็นมือใหม่ turn pro นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดเข้าเข้าคลาสได้เนาะแบบนั้น โอเค น่ารักสดใสกันยามเที่ยงนะคะ แบบนี้แล้วก็อยากจะ มอบสิ่งดีๆนะคะ ความรู้ที่ พี เอส มีนะให้กับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานบน LINE การทำตลาดบน LINE นะคะ ที่อยากให้ธุรกิจของคนทุกคนเติบโตจริงๆ ไม่ว่า เอ พี เอส จะย้ำเสมอว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะเติบโตที่ช่องทางไหนก็แล้วแต่ธุรกิจ LINE นะคะแบบหรือการทำตลาดบน LINE เนี่ยเข้าถึงลูกค้าทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงอายุจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกคนคุ้นเคยกับการใช้ LINE เหมือนเราลองถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยเปิดมาวันละเช้ามาเนี่ยปกติเราเปิดแพลตฟอร์มไหนก่อนนะคะ อันนี้ทิ้งไว้นะคะว่าทุกครั้งที่เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราเปิดอันไหนก่อน พี่เอสเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจ ดังนั้นลูกค้าของเรานะคะเขาก็ทำสิ่งนี้เช่นเดียวกับเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะอย่าลืมการขยายการทำตลาดบน LINE ด้วยนะคะ เพื่อให้ธุรกิจของทุกคนนะคะ เติบโตนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ พีเอสฝากไว้แบบนี้ และเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะคะ ฝากความคิดถึงทุกคนแล้วก็ด้วยรักมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ